AmazingAnywhere ซีซั่นสอง สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยจากแบรนด์ AMAZINGthing
สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ห้างเหมือนเดิม แล้วก็อยู่กับ AmazingAnywhere วันนี้เรามากดเงินเนื่องจากเงินเดือนออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกดเงินกันเลยดีกว่า โอเค วันนี้เรามาติดฟิล์ม matte กันนะทุกคนของแบรนด์ AMAZINGthing เหมือนเดิมจ้า ดูพร้อมกัน เสร็จแล้วทุกคน เป็นไงติดฟิล์มตอนรอกดเงินสำหรับ อี พี นี้ก็complete จ้าเพื่อนๆ ฟิล์ม AMAZINGthing ติดง่ายจริง อี พี หน้าเราจะไปติดฟิล์มกันที่ไหนทุกคน รอติดตามชมกันได้เลย